คลิปนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องล็อกอินครับ ประจำเดือนธันวาคมครับ เปิดส่งท้ายปีใหม่เลยเออส่งท้ายปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เออ มีประมาณแปดกล่องครับ เนี่ย เมื่อกี้ผมผมคำนวณแล้วมันแปดกล่อง เพราะมันหมดหมดวันนี้ไง ถ้าเราไม่เปิดเดี๋ยวมันก็จะหายไปเดี๋ยวก็ไม่ได้เปิดอีก ก็ไม่รู้ว่าในกล่องมันจะมีอะไรนะเพราะว่า มันผมก็ต้องลุ้นนะว่ามันในกล่องมันมีของดีอะไรบ้าง ทุกทีจะเป็นยาใช่ไหมยาแล้วก็ที่ชุบอืม แล้วก็ ยาล้วนๆบางทีก็มีคอตูม เจ็ดวันบ้างอืม น่าจะเป็นเจ็ดวันแล้วแหละมาเปิดเลย เปิดแล้วกล่องแรก ไปทีละกล่องละกล่องแรกโอ้ได้เลยที่ยา กล่องที่สอง เฮ้ยปีกโอ้โห ปีกรีวิวอีกแล้วเออมาอีกมามาได้มาดีนะปีกนี้ กล่องที่สามโอ้โหปีก เมคานิกวิ่ง มาบ่อยๆนะปีกนะ กล่องที่สี่โอ้ยยาจี เวลหนึ่งด้วย <laughs> เลเวลหนึ่ง กล่องที่ห้า โอ้ยาคีที่เข้า กล่องที่หก ยาคีมาอีกแล้วโอ้โห กล่องที่เจ็ด เกมหนึ่ง กล่องสุดท้าย กล่องที่แปด โอ้โห ยาคิมาสามกล่องแล้วก็คอตูมอืม หวังให้มีแบบ อะไรนะ แบบของเล่ๆสักหน่อยในกล่องก็ไม่มีกล่องนี้ลุ้นยากจริงๆเลย ที่สะสมมาทั้งเดือน ได้แค่นี้ เออ เป็นคลิปสั้นไปเลยแปดกล่องเปิดแป๊บเดียว <laughs> โอ้ยปีใหม่ไม่รู้จะแจกอะไรดีเนาะ เพราะว่าแจกเออ เดี๋ยวแจกของ ที่ผมว่าจะแจกของใน ในคลังนั่นแหละ ในคลังตัวเนี้ยเนี่ย แต่ว่าไม่อยากเสียที่ปลดเองไง อยากแจกแต่ไม่มี ไม่มีทรัพย์กำลังทรัพย์มาแจกสงสัยเอา ต้องซื้อที่ปลดมาปลดเองแล้วมั้งเนี่ย พอปลดเองเราก็ขายกินดีกว่า แล้วก็ใส่เองเลย ดังนั้นผม ผมก็ขอตัวเดียวครับผม ขอตัวไปทำภารกิจ ที่บ้านต่อ เออไม่ใช่ทำภารกิจอะไรลงดันสิเอ้ยลง แจเขียวลงดีไว้ครับช่วงนี้มันกำลังคูณครับ คูณถึงปีใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถึงวันที่สองหรือวันที่หนึ่ง แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม เออคลิปหน้า เอองั้นแจกอันนี้ดีกว่านะ เนี่ยแจกสามเออเดี๋ยว แจกสามชิ้นนี้ดีกว่า เนี่ยพวกพวกของติดคีนี่ที่ขายไม่ออกนี่ แจกไปเลย เดี๋ยวผมก็จะ บอกในชุมชนของผม เหมือนเดิมครับ ว่าประมาณเวลาประมาณเท่าไหร่ถึงจะแจกของ แล้วผมจะตั้งประมาณ ชิ้นละประมาณเออ สิบเจมดีกว่า ชิ้นชิ้นละประมาณสิบเจม ใครมีเจมก็ดึงไม่มีเจมก็ไม่ต้องดึง อืม หรือว่าเออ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  ตั้งชิ้นละเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ชิ้นละ M เออ M ก็ได้เออเอาเจมดีกว่าเอาเจมเจม M มันได้น้อย เอาเจมดีกว่า ใครมีเจมก็ได้ซื้อครับ ชิ้นละจิบสิบเจม ไปละ